ทุกคนรายการ Possible TV วันนี้อยู่กับเกม
เดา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 
Ghost <laughs> อยู่กับเกม Ghost Duty เอ้ย Call of Duty เออเคอร์ดิ Call พ่อมึงดี Call of Duty Ghost แล้วฮะ อยู่กับ GunRINer
อ่ะสวัสดีครับ
ต้องเรียกว่า Alone to Alone นะฮะ ไม่ใช่โคตรเท่
อ๋อ
Alone จุดๆๆแม่งใส่ชื่อไทยไงฮะแม่งมาเริ่มกันเลยทีม Deathmatch
มั่วมันเป็นตัวอักขระ
ฮะขี้ขระขี้ขราดขี้ราดเอาสักอย่างเอามาเล่นกันเดี๋ยว
มั่ว ที่แข็งนะหากจากขี้ขาดทำไม
อันนี้ไม่ใช่ multiplayer นะครับบอกไว้ก่อนท่านผู้ชมนะฮะเรา
ลูกกระบอกเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนนะครับบอร์ดเกมนี้ครับไม่ธรรมดาครับแม่งประมาณระดับ
ลูกกระบอก แฮกแมป
expert ได้ <laughs> บอร์ดเกมนี้ แม่งโคตรยากเอาจริงๆแม่งฉลาดฉลาดกว่าคนเล่นอีก <laughs> แต่บอร์ดข้างเราจะโง่แต่บอร์ดข้างศัตรูแม่งจะฉลาดกว่าข้างเราเว้ยต้องพูดอย่างนี้นะครับจากใจจริงเลยเว้ยมา อย่ามาพูดพร่ำทำเพลงกันมาถึงก็ล่อเลยครับบอร์ดหนึ่งตัว
ดีมาก ทีมเดทแมช
เก่งแมส ไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูจะโดนมัน first blood เดี๋ยวคอยดู
ไม่ต้องกลัวมึงมาเฮ้ยลื่นว่ะอัดแล้วยังลื่นอ่ะไอ้เหี้ยมาตามกูมาตามกูมามึงจะไหนวะ
เลือดหัวแตกอะ
เออแบบลื่นสไลด์ลงน้ำไปเลยอุ้ย ได้ first blood เลย
โอ้ what the fuck
<laughs> กูโดน
บอกแล้วมึงมามึงก็โดนเปิดซิง
แฟบใส่หน้า ไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ย
โอ้กูก็โดนฆ่า
เรื่องไหนวะมองไม่เห็นเลยเหี้ย บางครั้งบอทแม่งชอบซ่อนกูเบื่อตรงนี้แหละ เป็นโหมด squad นะเหมือนโหมด multiplayer แต่เป็นบอทแต่เอื้อพูดมากตายห่าเลย
กูบอกแล้วให้ออกแบ็คคิงบาร์
ไอ้ป้าเขาให้ออกหวานด้วยควายไอ้เชี่ยปืนอัดตายหายังน่ะ
กูบอกให้ออกกิ่งไม้ไง
เกี่ยวเหี้ยอะไรเก่งไหม เฮ้ย enemy เอื้อ <laughs> ทำไมตอนกูเล่นธรรมดามันไม่ต่ำวะพอกูมาอัดปุ๊บแม่งต่ำเลยฝีมือ
มันโชว์ความกากไอโลเขารู้
ไม่เป็นไรเอาจริงแล้วเมื่อกี้ล้อเล่นล้อเล่นเล็กน้อยครับเพื่อให้โลกมันมีสีสันนะครับ ต้องร้องบอดี้สแลมสัก10 รอบ
เพราะมึงไม่มีการและกันเนี่ยเลยไม่มีสีสัน
ไปไป go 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 go
<laughs> กูรีบโนให้มันยิงเลย
เฮ้ย เชื่อระเบิด ไม่ได้แดกกูหรอกกูสไลด์ยิงอย่างคันเท่โอ้โหยังโหด
โอ้แฮกแมปไอเด็ก
เฮ้ยเชื่อแม่งหลบกูสัตว์เอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยไม่ได้แดก เฮ้ย squad point กูได้ squad point แล้วปืนกูได้ตังค์เพิ่มมาเยี่ยมกูได้ไปซื้อปืนไปซื้อ item พูดเร็วพูดเร็วไปว่าวะ <laughs> ต้องพูดช้าๆนะฮะลิ้นพรันลิ้นพันอุ้ย <laughs> ลงไปนอนตายกับพื้น มึงเคยแบบลงไปนอนยิงกับพื้นแล้วก็ยิงอัดหน้าศัตรูปะ
กูเพิ่งเป็นมาเนี่ย
เนี่ยกูก็ทำเนี่ยชอบนอนยิงกับพื้นเอื้อแล้วก็ตายอย่างอนาถ
โอ
ต้องพูดว่าปืนต้องพูดว่าอะไรนะตายได้น่ารักมาก
้ ตาได้กุ้มกลิ่ม
ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว อันนี้ภาพผมก็ปรับสูงเล็กน้อยครับเกมนี้ปรับสูงมากไม่ได้ครับเดี๋ยวคอมจะบึ้มเอาเชียร์ใครตายเฮ้ยโอ้โหไม่อยู่เป็นแถว ใครนำกูวะ
เกลียดบอดมาก
ไอ้เชี่ยแย่งกูไอ้สัสบอทแย่งไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดนบอดหลอย
บอทแม่งลาดกูไม่ชอบ นอนยิง <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งโหดจริงๆครับบอกแล้วมันยิงเข้า
กูไม่ชอบเลยอ่ะ
headshot ผมเลยเนี่ย อ่ะอันนี้บอทนะไม่ใช่ player ครับบอกไว้ก่อนเฮ้ยปืนมันดีอยู่ข้างหลัง เฮ้ยวันนี้สไลด์เข้าหาว้า
มาสไป
เฮ้ยเราวอน
กูเจอแล้วหนึ่งตัวแล้วนะ
เพื่อนผมนะจะสีน้ำเงินครับดูดีๆนะฮะเพราะว่ามี
แม่มันวิ่งไปนู่นหรอ
ปาร์ตี้อ่ะอ้าวเออมึงชอบนอนยิงเหมือนกูเลย
เฮ้ยหลังเข้าหลัง
อ๋อตายหาไปแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า
โอ้โห อุ้ยมันเก็บสามดูดิบอทคา อุ้ยปาระเบิดแฟตโดนตัวเองเออบอทคาทุย
บอดค่ะ
บอทรถยนต์นะบอทคาเจ๋งเหี้ยอะไรวะ เยี่ยม อยู่ไหนอีก เยี่ยม
กูไม่บอกมึงหรอกบอดบอก
กูไม่บอกมึงหรอก ที่รักผมไม่ได้จะบอกมึงอะ
โอ้แม่งโหดมาก
เกมนี้ใครอยากจะลองประลองฝีมือกับผมได้ครับ ได้ครับ
มึงลองกระบอกให้รอดก่อนเถอะ
เหี้ยบทแม่งโคตรฉลาดอะแต่ผมเริ่มฝีมือผมเริ่มพัฒนาขึ้นมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวลองไปเล่นกับคนบ้างคลิปหน้าอาจจะลองไปเล่นกับคนนะ
เล่นกับคน
เราจะเหลือขี้เหรอวะไอ้เหี้ย มันจะไปเหลือขี้เปล่าวะถ้าเกิดยิงกับคนเนี่ยมึงว่าเหลือไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือความเป็นมนุษย์ <laughs> กูนี่เกมนี้สนุกตรงสไลด์นี่แหละครับแล้วก็นอนยิงกับปืนครับเฮ้ยกูได้หมาแล้วหมาน่ารัก หมาผม
มึงได้ไคจูแล้วเหรอตื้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 อ
พ่อง กูเพิ่งไลฟ์ฮันส์ฟอร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมั้งไอ้เหี้ยแล้วมึงอะไรเนี่ย ไคจูแม่หมาผมเปลี่ยนเป็น werewolf นะฮะ
มันปรับได้นะมันปรับเป็นด็อกอะ
werewolf หมาป่าที่ไหน werewolf หมาป่าที่ไหน ตอนแรกเป็นไลลี่ไลลี่ใช่ไลลี่
กินขี้กินขี้
เออทุย
หมามึงบังกูอะไม่ชอบเลย
แม่มดิเออดีแล้วมันกูจะได้คิวกูจะได้คิว สไลด์นี่โอ้โหอย่างนั้นเทกูบอกแล้วกูเก่ง เอ้ยปืนแต่กูอยากได้อันนั้น item นั้นอะไอคนเหล็กอะใส่ชุดคนเหล็กแล้ววิ่งไล่ฟันเขาอะอ้าว
จบแล้ว
อะไรวะ ใครไอ้บอท
ตื้อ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 จึ๊ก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 ยิงตูด
<laughs> อุ้ยเข้าเอว แล้วใครวะนั่นนะมึงปะวะตัวผู้หญิงเนี่ย ตัวผู้หญิงผมใส่หมวกแก๊ปนะฮะ แบบมันจะได้ดูแบบศัตรูยิงโอ้โหมึงเท่อะเอื้อ
หมวกแจ๊บ
หมวกแจ๊ะหมวกแจ๊ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
มาอีกสักสองสามรอบอีเชียมีบอทคาสองคนครับ คาเมนไรเดอร์
ขา
ขาเหม็น <laughs> ขาเหม็น
ขาเหม็น
<laughs> จูเหม็นแล้วหอมมาก
หอมมากและเป็นลม
ตอนนี้นะฮะมี10 point เดี๋ยวผมเก็บไว้ซื้อ อะไรวะ ช่องสล็อตใส่ปืน ไม่ใช่สล็อตที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ
อ๋อไอตัวเขียวๆ
เมยอันนั้นอะไรไคจูไคจู
เขียวละ
จูไค จูไคเหม็น
เหม็นมาก
เมม <laughs> มาครับอีกสักรอบสองรอบครับไม่เสียหาย ไม่เสียตังค์ด้วยใช่ไหมล่ะ
เออ ด่านไหนวะเนี่ยไม่เคยเล่น
เอ้ยด่านนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
มึงก็พูดอยู่ทุกด่านอ่ะด่านนี้ไม่คุ้มอ่ะเอ้ยด่านนี้ไม่ถนัดอ่ะ
เอ้ยมึงต้องลองเล่นเว้ยมันจะถึงแบบ
โอ้ยด่านนี้ด่านแคบกูไม่ชอบเลย
free fall ตกแบบฟรีฟรีหมายความว่าไงวะโหมด domination เนี่ยมาโหมดวางระเบิดอีกแล้วครับโหมดนี้ถนัดเลยครับ
ระเบิดตึกปะดูแบบตึกระเบิด
กูจะ อย่างที่คนเด็กๆเขาเคยบอกว่ากูไปวางระเบิดบนหัวพ่อมึงเหรอ
จะได้ HP เพิ่มกว่าเดิม
<laughs> คุณได้รับระเบิด1 EA มากูมาสิ่งกูเลือก อันนี้ดีกว่า วิกเตอร์
กูนี่เลย
เอ้ยอันนี้มันโหมดชิงธงเอ้ยอันนั้นเว้ยยึดธงยึดที่ ยึดที่ยึดแผนที่ ยึดที่ดิน
Capture ป่ะโหมด capture
เออแต่มันเขียน domination อะมันเหมือนวางระเบิดอะ มาถึงกูยึดตรงนี้ก่อนเลย อ๋อไม่ใช่ยึดจุด A ก่อนโอเคแล้วก็ไป B ต่อ ไอ้เหี้ย C
ระเบิดน้ำร่อง
มึงดูมีกี่จุดวะดูดีดิมีกี่จุด
มีอยู่3 จุด
แบบนี้ค่อนข้างจะกระตุกเล็กน้อยหรือเปล่า คิดไปเองแย่กูอะ
อะไร
กูได้ assist เฉยเลย เยี่ยม สไลด์สไลด์ ผมเล่น Ghost ไปก่อนนะรอซื้อภาค Black Ops 3นะครับแต่ไม่รู้ปืนพี่แกว่าจะซื้อหรือเปล่า Black Ops 3นะครับ Black Ops 3ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้
อุ้ยกูโดนหลอย
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้เลยนะครับขอบอกตั้งแต่ภาค Modern Warfare แล้ว เฮ้ยยึดเร็วดิเนี่ยเอ้ยปืนกูยึดจุด C เนี่ยมาเลยดิ ปืน
จ้ะ
จุด C จุด C เคลียร์ไม่ต้องแล้วเคลียร์แล้ว ด่านนี้บนตึกไอ้เหี้ยโดดทีนี่รู้เรื่องอะโดดลงไป <laughs> ไม่ต้องถามหาสุขภาพเลยไอ้เหี้ย แค่มึงโดดลงไปชีวิตมึงก็หาไม่แล้วอะ ปืนมาเด
ห่างไหม
ห่างไหมอ่ะเอ้ยกูขอหน่อยดิ เอาระเบิดนะครับระเบิด <laughs> ใครเหยียบตูมเกินเป็นโก้คันนะฮะ ไอหมาเรียกไคจูก่อน
ตื้อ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 
แม่ไม่ใช่ หมาผมตั้งชื่อว่าสโป๊กดาร์กนะฮะ
โอ้เป็ด
<laughs> สโป๊ก กระโปกเป็ดแล้วหอมมาก เฮ้ยเอาไอ้ตึกไปอะไรอ่ะเฮ้ยตึกไปอะไร
หอมมาก ตึกถล่มไงไอ้โง่
อุ้ยฉากมึงโคตรสมจริง ไอ้เหี้ยแต่ทำไมข้างๆมันไม่ถล่มวะข้างๆมันไม่ถล่มอ่ะ
สมจริงและเป็นลม
อุ้ยเชี่ยเอื้อบิน กูบินเลยอะโดนยิงที สไลด์ไปอยู่ข้างทางเลยครับ โรจิ
ข้างไข่
เอาหมากูโดนฆ่าไม่น่าเลย หมาสโป๊กดาร์กู
ไม่น่าเลยโอ้แม่สาวน้อย
เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่างเคร่งครัด
โอ้แม่สาวน้อยดูตาละตาจระเข้สองข้างนะโอ้ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะ
โอ้โห แต่กูเรียก แต่กูเรียกสาวน้อยไว้ก่อน
โอ้แม่สาวน้อย
อุ้ยเก็บครับ อุ้ยระเบิดสไลด์หลบ แต่ก็ไม่รอดกระสุนนะฮะ โอ้แม่สาวน้อย เอ้ยมึงบังกูบอดเหี้ยเอ้ย เอามึงแย่งกูอีกแม่มึงตาย มีบอดมีแถวนี้มีใครไหม อุ้ย เหือไอ้เชี่ยตัวที่สองตัวที่สามไม่ค่อยรอดว่ะ
โอ้ย
มาตัวเดียวพอยิงได้อยู่แต่ไม่มาหลายตัวครับเกิน
หมาหมูไง
หมาหมู เกมตีรันฟันแทงนะฮะเกมนี้
ยิม
ตีรันฟันแทง
ตีแล้วก็วิ่งวะ
เออใช่ทุย อะไรวะปืนช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยสินายจ๋า
โอ้ยกูโดนสองตัวตุ๋ยอะ
มึงก็ตุ๋ยมันกลับเซ่
ได้เดี๋ยวกูตุ๋ยเอาอินร้องเลย
คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวคุณ อ้ว
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยคำพูดมึงอะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ คุณผู้ชมฮะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แกมัน
คุณกนกคะ
เอาปืนพกแม่งเด็ดโอ้ยยังโหด ชมตัวเองไปเลยเฮียอุ้ยระเบิด แกเน็ต สไลด์หลบ เฮ้ยวิ่งไล่แทงไล่แทงแทงแม่งเลย ยังหล่อยังเอามีแทงหน้าแต่ กูสไลด์รอบสไลด์หนอนยัดเชี่ย แม่งตาย โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวใหญ่ แตกหนึ่ง ปืนอยู่ไหนวะปืนอ๋อนี่ไงเฮ้ยสวัสดีเพื่อน
โอ้ยมึงไปเลย
นอนตรงนี้นอนตรงนี้นอนรอตรงนี้ เฮ้ยเย็ดกูได้ก่อนวะ <laughs> เฮ้ยมึงไปไหน เดี๋ยวกูจะลัดเหมือนที่กูเคยเล่นโดตากับมึงเอื้อ เอาตึกถล่มอีกแล้วโอ้ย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 ใจเย็น
กูเรียกหมาแป๊บใครจ้วมา
หมาแฟบ หมาต้องแฟบด้วยเหรอ เฮ้ยไปบีเร็ว จะชนะแล้ว อีกคิวเดียวหรือเปล่า เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย reload อยู่ เอ้ยเชี่ยอะไรวะ
แบ็คปี้
ไข่แย่งคิวกู โอ้บอทเนี่ยว่ะ
ตื้อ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 จุกจุกจุกตูดตูด
โอ้ตูด อ่ะเอาเข้าแขน
เขาแขนนัดเดียวอ่ะ
ไอ้เชี่ยแรงยังวะเอ้ยเดี๋ยวปืนนี้เดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่มันเป็นเหมือน M4 อะลักษณะแต่มันเป็นแบบยิงแบบ semi-auto ไงโอเคอีกสักรอบละ
มันจุ้งอ่ะมันจุกอ่ะจุกอ่ะ
อี กสักรอบแล้วกัน
เดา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 
เล่นกับบอทคือเล่นกับบอทนะสามารถเอาไปใช้ใน multiplayer ได้เหมือนกัน
มันสามารถเก็บเวลไปในตัว
แบบเราไม่ต้องไปสังเวยในชีวิตในโหมด multiplayer เฮ้ยด่านนี้คุ้นอีกแล้ว
เอาอีกแล้วมึง
เอ้ยกระดานนี้มึงก็เล่นกับกูอยู่โหมด Survivor ไอที่มึงเรียกอะไรวะไอ
แรก
<laughs> อะไรวะพลทหาร
อ๋อพลทหาร
ไอ้แล้วไอ้ฝั่ง
พลทหารตามมาพลทหาร
แล้วฝั่งนู้นมึงชื่อโกสกี่คนนะไอ้คนหนึ่งมึงชื่อฟล็อกฟล็อกอ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อดาบพลทหาร
ฟัก มันชื่อว่า อะไรนั่นแหละช่างแม่งเถอะ
แต่ข่าวว่าด่านนี้พลทหารกูถึกไม่ใช่ไง
มึงต้องเล่น Survivor ข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะอัด Survivor นะฮะอัดเลยนะฮะอัด
อัดสมองเข้าป่าเอ้ยด่านนี้ต้องเอาสมองเข้าป่า
มึงไม่ต้องเข้าป่ามึงอยู่ในป่าแล้วอะไรเหี้ย ประเทศไทยจะโดนเรือประเทศจีนอัด
เดี๋ยว อัดอัดอัด อัดอัดอัด
Domination อีกแล้ว
ยึดอีกแล้ว
โหมดยึดอีกแหละ
โดน
โหมดอัด <laughs> ตอนนี้ผมอัดคลิปเลยต้องอัด R อัด R
ก็เลยต้องกูอัด
โนทุย ใครน่าสนใจเกมนี้ครับซื้อได้ครับใน Steam หลักพัน <laughs>
ซื้อได้จะซื้อทำไมละได้อ่ะ
เออปิดเกมไปปิดเกมไอ้
บอกเป็น S4 แพ็ค
Alternate คุณสามารถกด Alternate F4 เพื่อ no clip ได้ กดปุ๊บเรียบร้อยไปอากาศไปนอกโลกเลยทีเดียวไม่ใช่นอกโลกธรรมดานอกคอมพิวเตอร์ด้วยครับ หนึ่งหนึ่งกับกูป่ะพูดงี้เลย สุดยอดเลยฮะตอนนี้ กูวิ่งมั่วละ
กูเฟิร์สบาทจ้า
เอ้ยกูเห็นใครคน
โอ้ยแล้วกูมันก็กูก็โดนฆ่า
เชี่ยเอ้ยทำไม reload ช้าวะอ๋อกูไม่ได้ใส่ skill reload เร็วนี่เองตอนแรกเคยใส่ reload เร็วอยู่ <laughs> I'm reload นี่
โอ้ยหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมดมอย่าดมเลยก็ไม่เป็นไร
เรามีดมและป้ายขี้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนไปก่อน เออไม่เอาเอาวิกเตอร์โอเค โอ้โอ้ไม่เชื่อเมื่อกี้ frame rate ตก สไลด์โอ้โหไม่มีใครเลยโอ้ยเชี่ยข้างบนเอาไม่ใช่อ๋อข้างล่างก็ไม่ใช่
Capture แล้ว capture ถ่ายรูปแป๊บ
Capture สุชาติ Capture
ชัด
ไม่เห็นมีใครเลยวะแม่งไม่มีใครให้กูยิงเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยวิ่งวิ่ง reload วิ่ง reload เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรตกใจเฮ้ย สไลด์ สไลด์หนอน เฮ้ยใคร
โอ้
การ์ดด็อก
กูเห็นมันกำลังเดินมาเลย หลับ
<laughs> แล้วก็เกิดเป็นโกโก้คันเนี่ยฮะที่มาคำว่า
อุ้มทุ่งข้าวสาลี
เฮ้ยหมากูเป็นที่อะไรมึงยิงหมากูเหรอมึงยิงหมากูเหรอ สไลด์หนอน Enemy UB เหรอเดี๋ยวกำลังไปเหมือนกูเล่น Counter Strike ยังไงไม่รู้ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้ย ศพบัก
ได้ข่าวว่าเคาน์เตอร์ไม่มีแมปป่านี่หว่า
มี The Forest ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ถือเกี่ยวกับบ้าน
เอออืม แล้วถ้าต่อมา
ต่อมาก็แบบ
เอื้อ
ต่อมาก็เพ่นครับ
ชาวนาทำนาอยู่ต่อมาแล้วจะทำอะไร
ต่อมาก็เพ่น
ต่อมาก็เผ็ดเดี๋ยวครับจะอยู่ให้มันต่อยอะ
เดี๋ยวคุณจะเก็บเวลภายในตัวได้นะ
ตำ ตำน้ำพริก ก็กินน้ำพริกดิ เข็นครก
เข็นโคกขึ้นภูเขาทำไม
ขึ้น ขึ้น <laughs> เข็นครกขึ้นภูเขา บ้าเขามีแต่เข็นครกขึ้นแคร่ <laughs> โดนลุมประชาทัณฑ์อย่างหนักเมื่อกี้ โดนลุมกินโต๊ะฮะ
มึงจะโตทำไม
เยี่ยม ก็กินโต๊ะไม่อร่อยกินโต๊ะกินเรียกว่ากินข้าวใช่ไหม โต๊ะมันให้แอลดีนเอื้อ
โอ้ยเออโตได้ทานเหล็ก
<laughs> ธาตุเหล็ก กูนี่ธาตุไฟเลย
มันเกี่ยวอ่ะ
แม่งธาตุเหล็กไอ้เหี้ยกูนี่ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุดินมาครบ
กูนี่ใครจูบแบบ
โอ้ยวิ่งเข้าที่กำบังมันก็ไม่รอดอยู่ดีฮะ แต่
สไลด์ใส่ตรูด
เอ้ยเกมนี้สนุกอย่างหนึ่งครับเรื่องการสไลด์ยิงอะ <laughs> โคตรชอบ
กูเกลียดบอท
เฮ้ย มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
บอทมันเป็นอะไรที่โหดมาก
เอ้ยรู้สึกมึงกูจำมึงได้ตอนมึงทำบับเบิ้ลบีกูพังไอ้แค่เนี้ย เกี่ยวแค่อะไรบับเบิ้ลบีวะสไลด์ต่อ
โอ้ยกูมาตัวเดียวกูพอว่านะไอ้นี่ไม่หมาหมูเว้ยเอ๊ะ
โอ้สไลด์ มันแก๊งเลนกลาง ไอ้พวก
มึงออเลนกลางเหรอฮะ
เออมิดวอลไอ้เหี้ย
อุ้ยมิดวอ
แล้วเล็บบอลไปไหม ก็เอาเชือก
ไลท์ไหมไลท์วอลไหม
ไลค์วอลกดไลค์ให้เลยครับไลค์อะทุย เอ้ยกูฝันว่ากูอยากโดดลงแอ่งน้ำแต่เด็กแล้วไอ้เหี้ยโดดไปปุ๊บหายไปเลย
คนลึก
อุ้ยเชี่ยใครวะเอาอยู่ไหนวะ
จิมมี่ใครคือเพื่อนของนาย
คารุเทอร์ กูตายหลายรอบแล้วแม่ง น้องเนยจะไม่ทน
อดทนมาโอ้กูดับเบิลคิวโดนตัวอีกแล้ว
มองไม่ค่อยเห็นนะด่านนี้แม่ง
ไปนอนได้แล้ว เดี๋ยว จิมมี่
ไฟนอล ระเบิดอยู่ในรูระเบิดอยู่ในรู เอ้ยไฟอยู่ในรู อยู่ไหนกันหมดวะสไลด์เลย
โอ้
กูยึดบีก่อน
มาอะไรมาบอกเจอรี่บีเจอรี่บี
เจอรี่บี อร่อยอร่อยมีรูปหมีด้วย หมีเหี่ยว
มีภู
หมากูได้หมามาแล้ว guard dog guard dog กูเรียกว่าหมาไอ werewolf หมาป่าที่ไหนนะฮะ werewolf เอาที่มึงสบายใจเลย
ไดมอนด์ด็อก
Diamond Dog มึงมาเป็น Metal Gear เลย
มาเพชร
หมาเพชร Metal Gear Solid V The Phantom Pain วิดีโอรีวิวนะทุย เริ่มไร้สาระแล้วเริ่มไร้สาระแล้วเอาจริงแล้ว เขาบอกให้ชาร์จแบตอะ scaling ชาร์จแบต อ๋อเขาบอกชาลีชาลีชาร์จแบตนี่เองเฮ้ยกูโดนยิงเอื้อ
เกลิชา ชาลีใครคือเพื่อนของนาย ใครคือเพื่อนของนาย
เฮ้ยอีก4 kill กูขอ cam kill กูขอ cam kill เอ้ย cam kill ไม่ กูขอ cam kill เอื้อ
ไม่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับนี้ก็ bye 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 bye
ไปไป
โอเค
โอ้ยโอ้ยตื้อ
<laughs> เดี๋ยวขอดูนี่ cam kill ก่อน
ตื้อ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 